เย้ นี่วันนี้ผมมา show off รูปภาพผักโขมกันก่อน นี่ก็คือผักโขม ครั้งสุดท้ายของผักโขมแล้วที่จะได้มาขึ้นตรงนี้และตอนนี้ก็จะเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณราวหนึ่งป้ายหลังเอ็มโพเรียมพร้อมบาซ่านี่แหละครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ ก็หลังนี้แหละครับ ก็คืออันนี้จะเป็น คนครับก็บอกกันเลยว่าครั้งสุดท้ายของผักขมที่ขึ้นของในนาม BNK48 ครับ เอาล่ะ ก็ ขอให้โชคดีกับเส้นทางใหม่นะครับ ผักขมผมก็เป็นกำลังใจ กับพี่ผักขมเสมอไปครับ <laughs> บายบาย <laughs>